ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวตรงวัดสะปันนะครับ ก็จะมองเห็นทุ่งนาแล้วก็หมู่บ้านข้างล่างได้อย่างชัดเจน ทุกมุมเลยนะครับ
หน้าหนาวปีนี้
นี่ถ้าจำไม่ผิดนู่นนะหมู่บ้านไกลๆนู่นนะครับ
พี่รอเธออยู่บนดอย
ก็เป็นบ้านห้วยโทนที่เราเพิ่งขึ้นไปมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
พี่แอบใจน้อย
ก็จะผ่านหมู่บ้านทางแถบนั้นนะครับ
คอยเธอกลับมา
ลัดเลาะภูเขาไปก็จะไปถึงนู่นเลยครับ
บนดอ ยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอกลับมา
สุดก้อนเมฆอะ หมู่บ้านห้วยโทนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้
กินหมูกระทะกันบนดอย
กับที่นี่ วัดสะปัน เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปตรง
รอ
ร้านหยุดเวลาคาเฟ่นะครับ
คอยรออยู่บนดอย
เพื่อนๆก็จะเห็นนาขั้นบันไดนะครับ
คอยเธอกลับมาถ้านาน
ก็ เริ่ม เริ่มงอก
กว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับ
ข้าวก็เริ่มแตกกอแล้วครับ อีกสักสองเดือนผมก็คิดว่าน่าจะสวยไม่น้อยนะครับ
มา มาบอกรักกันอยู่บนดอย
ตอนทางนู้นก็จะเป็นแม่น้ำว้านะครับ จะเห็นทางด้านมุมนู้นนะครับ
หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆ
ที่นี่สะปัน บ่อเกลือ
จะหนาวแค่ไหนก็อุ่นได้เพราะเธอนั่งชมแม่คะนิ่งกระนงกระนิ่งจนแม่เขินนั่งชมหมอกเพลินเพลิน
จังหวัดน่าน
แอบคิดถึงเธออยู่บนดอย รอ คอยรออยู่บนดอย คอยน้องกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา
ถือว่าเป็นร้านในตำนานที่หลายๆคนอยากมานะครับผม
มาบอกรักกันอยู่บนดอย
ผมก็เลยถือโอกาสสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาพามาซะเลย
หนาวกายยังดี
นี่ก็จะมีเค้กนะครับ
ยังมีผ้าห่มห่มให้ แต่พี่หนาวใจ
มีเสื้อขายด้วยนะจ๊ะ
ใครจะห่มให้นอนหน้าหนาวปีนี้พี่คงต้องเศร้าหนาวหงอย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีสติกเกอร์นะครับ สายทัวร์ลงทัวริ่งก็มา
คงหนาวตายบนดอ
ปิดได้นะครับผม
ย คอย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 เธอกลับมา
มีจอร์ดมีไหม อาจารย์โอมอาจารย์โอมมีป่ะแบกแบกหำนำเที่ยวมีป่ะ ดูก่อนมีป่ะ
รออยู่บน
แบกหำนำเที่ยว
ดอย
<laughs> ไม่มีครับผม
คอยน้องกลับมา
อาจารย์โอมไม่มี
ถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย รอ